สวัสดีครับ คลิปนี้ครับบ่ายแก่ๆครับ มาดูแบ็คโฮเหมือนเดิมครับ ดูให้เผื่อไปข้างหนึ่งครับ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ lc ครับโคมุสึ ขับโดยนุกอุดรครับ กำลังเตรียมงาน slope ครับ ฝั่งนู้นก็ พี ซี สองร้อยครับรุ่นแปด lc เหมือนกัน อันนี้รุ่นสิบครับก็จะใหม่กว่า แต่ความเร็วครับรุ่นแปดเร็ว รุ่นสิบนะรู้สึกว่าจะช้ากว่ารุ่นแปด ดูครับความแตกต่างกัน แขนรุ่นสิบจะดูมั่นคงกว่า หลังจากทิ้งหินนะครับก็จะขึ้น slope ครับตอนนี้กำลังปรับให้อยู่ให้มันได้ระดับคันครับ เตรียมผิวครับ เดี๋ยวมีบ่มน้ำบ่มอะไรอีกก็จะแน่นให้หมด โหล อ่า อ่าว่าไง ก็คือ อ๋อมันหมดวันนี้แหละเออหมดภายในสองวันนี้แหละ ไม่ไม่ไม่แต่ว่าทางอ่ะทางเรายังใช้ในที่เขา ไม่ถึงหรอกประมาณเดือนหนึ่งทีละเดือนทีละเดือนไปก็ได้ เพราะ อ๋อคุยกับเขาเลยใช่ป่ะ เอาแต่ก็คือก็คือเราจะหมดทรายหมดทรายภายในสองวันนี้แหละ แต่ว่าไอ้ทางที่เราวิ่งอ่ะทางที่เราวิ่งคือวิ่งในที่เขาที่เราเช่าอ่ะแหละ ทางที่ปูลูกรังเข้าไปอ่ะ อ่า อ่าได้ก็ไม่เป็นไร อ่า อ๋อมันมันมันจะหมดวันนี้แหละไอ้กองใหญ่ฝั่งเนี้ยเพราะพี่วิ่งเยอะ ตรงไหน อ๋อมันมันจะเสร็จพรุ่งนี้ไงก็กองใหญ่มันจะหมดวันนี้ไง กองใหญ่หมดวันนี้แต่ไอ้กอง ไอ้กองด้านโน้นน่ะจะหมดพรุ่งนี้ ใช่เสร็จเลย ใช่ใช่เรายังผ่านทางอยู่ ใช่ อ่าใช่เช่าสองเดือนก็ได้อ่า อ่า อ่ะต่อก็ต่อ เอฟ พี หนึ่งไง <laughs> พี่ไม่ไปต่อฝั่งนู้นแล้วพี่ต่อ เอฟ พี หนึ่ง อ่า ใช่ฝั่งนี้ต่อได้เยอะ ของใครคิด อ๋อ อ๋อ อ๋ออ่าอ่าอ่าเข้าใจแล้ว อ่าฮะ อ่าอ่า ใช่ใช่ อ่า อ่าสองเดือนไว้ อ่า ตัดง่ายครับ slope ตัวนี้ แวบเดียวก็จะขึ้นเป็น slope แล้วครับ <coughs> ขั้นตอนก็ พอตัดเสร็จครับ บ่มน้ำย่ำ slope ครับ ถึงจะปูฝ้าใหญ่แล้วก็ลงหินครับ หินก็เตรียมพร้อมแล้ว วันก่อนรถ ฟันแหว่งครับวันนี้ไม่แหว่งครับเปลี่ยนบุ้งกีให้ใหม่แล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ